รอบสดตอนนี้นะคะ เรามีอะไรบ้าง เอารอบที่แบบใกล้จะถึงล่าสุดเลยนะนั่นคือรอบสดตั้งเป้าให้เอาจริงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ รอบสดนี้เป็นรอบที่นิดหน่อยทำราคาแบบเบามาก เพื่อให้ได้เจอกับลูกศิษย์อยากเจอลูกศิษย์อยากที่จะแบบว่าสร้าง connection ดีๆให้ลูกศิษย์ให้เราได้มาเจอกันในวันนั้นมารับพลังงานดีๆตั้งแต่ต้นปีแล้วหน่อยเชื่อว่าถ้าต้นปีคุณรับพลังงานดีๆ ทั้งปีของคุณจะเป็นปีที่ดีที่สุด และมันจะเป็นปีที่ดีขึ้นเรื่อยๆต่อๆไป และถัดมานะคะ รอบสดที่คนถามหามากที่สุดนั่นก็คือรอบสดสร้างคอร์สออนไลน์เงินล้าน เป็นรอบสดที่จะพาคุณผลิตคอร์สออนไลน์ดูเลยว่าคอร์สที่คุณอยากจะทำเนี่ยมันขายได้จริงหรือเปล่า แล้วคอนเทนต์ควรจะเป็นแบบไหน การเรียบเรียงบทควรจะเป็นแบบไหน แล้วใครจะเป็นคนซื้อ โอ้โห เราคุยกันเรื่องกลยุทธ์ธุรกิจคอร์สออนไลน์ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าคอร์สออนไลน์คือธุรกิจที่ดีที่สุด และเป็นธุรกิจที่แฟร์ที่สุดทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิต เพราะว่าลูกศิษย์สามารถที่จะดูผลงานคุณก่อนได้ เรียนฟรีกับคุณก่อนได้ และถ้าเขาชอบใจเขาถึงลงเรียนนี่เป็นธุรกิจที่แฟร์ที่สุดแล้ว ไม่ต้อง drop เรียนใหม่จ่ายเงินซ้ำถ้าครูสอนไม่รู้เรื่อง เพราะคนสามารถเช็คคุณได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วนี่หน่อยถึงจะบอกว่าจริง ๆ แล้วกฎของการทำคอร์สออนไลน์คือ สอนยังไงให้ลูกศิษย์เข้าใจได้ สอนยังไงให้ลูกศิษย์ฟังแล้วเชื่อคุณเลย แล้วขายมันยังไง กฎของนิดหน่อยคือคอร์สออนไลน์จะต้องมีประโยชน์กับผู้คนอยู่แล้ว คอร์สของคุณจะต้องดีและตั้งใจทำออกมาจากหัวใจคุณอยู่แล้ว แล้วมันต้องขายได้ด้วย อันนี้คือ key สำคัญ แล้วขายยังไงล่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคอร์ส 2 วันเต็มนะคะสำหรับสอนสร้างคอร์สออนไลน์เงินล้านที่คุณจะได้ทั้งคอร์สออนไลน์ด้วย แล้วก็มาให้นิดหน่อยจับมือคุณทำด้วย ถัดมานะคะเป็นคอร์สสุดฮอตเลยนั่นก็คือ Train the Trainer คอร์สที่เราอยู่กันยาวๆเลยไม่ใช่แค่ 2 วันหรือ 1 วัน แต่เป็นคอร์สที่เราอยู่กัน 4 เดือน เจอกัน 4 ครั้งคุยออนไลน์กันตลอด มีทีมนิดหน่อยคอยทำทุกอย่างให้คุณเต็ม production เลย คุณมีนิดหน่อยคอย guideline มีนิดหน่อยเป็นพี่เลี้ยงแล้วยังไม่พอ มีทีมของนิดหน่อยคอย support คุณให้ทำคลิปให้ทำคอร์สให้คิดคอร์สให้เขียนคำขายให้ตัวนิดหน่อยก็ดูแล้วก็ตรวจทุกอย่างทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากคุณได้วิชาแล้ว คุณเหมือนยังมีบริษัทนิดหน่อยเป็นบริษัทลูกอะที่ทำให้คุณเริ่มต้นได้แบบง่ายดายแล้วก็เริ่มต้นได้แบบดี perfect คุณจะตัดปัญหาความกังวลนี้ไป แล้วอยู่ในกลุ่มเพื่อนสังคมดีๆที่คอย support กันนิดหน่อยชัวร์ว่าคลาสนี้นิดหน่อยปั้นลูกศิษย์มาเยอะแยะมากมายที่มีชื่อเสียง คุณจะโตและมีชื่อเสียงจากคลาสนี้เช่นกัน และคอร์สสุดท้ายนะคะเป็นคอร์สที่นิดหน่อยไม่เคยเปิดสอนมาเลย แต่ลูกศิษย์ถามกันมาตลอดว่าครูเมื่อไหร่จะสอนอันนี้เมื่อไหร่จะทำอันนี้นิดหน่อยบอกเลยว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ทำยอดขายนิดหน่อยเพิ่มได้เป็น100-200%เลยนะนั่นก็คือคอร์ส Line OA นะคะนิดหน่อยจะ up ยอดขายของคุณให้แบบกระจุยกระจายเลยด้วย Line OA ค่าการตลาดที่ถูกที่สุดนิดหน่อยบอกเลยว่าได้ผลมากกว่า Facebook Ad อีก Ad เนี่ยทำให้คนเข้ามา แต่ตัวปิดการขายจริง ๆ ของนิดหน่อยคือ Line OA คุณต้องใช้สิ่งนั้นให้เป็นแล้วมันมีหลายอย่างมาก คุณรู้อยู่แล้วว่าคนไทยทุกคนใช้ Line กันทั้งหมดแต่ใช้ Line ยังไงให้มันปิดการขายได้ ใช้ Line ยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงที่สุด และใช้ยังไงให้ต้นทุนการตลาดนั้น ถูกที่สุดทั้งหมดนี้อยู่ในคอร์สเพิ่มยอดขายด้วย Line OA นะคะเป็นรอบสดที่นิดหน่อยไม่เคยสอนที่ไหนมาก่อน และไม่เคยเปิดสอนตลอด 6 ปีที่ผ่านมา เพราะมันคือความลับของนิดหน่อย แล้ววันนี้อยากให้ลูกศิษย์ทำได้ได้แล้ว อยากให้ลูกศิษย์ไปสร้างอาณาจักรธุรกิจกันแบบครบวงจรได้แล้ว เพราะฉะนั้นเรามาเจอกันในรอบสดอัพยอดขายด้วย Line OA นะคะแล้วคุณจะรู้เลยว่าค่าการตลาดจริงๆมันนิดเดียวถ้าเทียบกับยอดขายที่คุณได้ แต่ต้องขายให้เป็นและทำให้ครบทุกฟังก์ชัน เพื่อให้คุณคุ้มค่าที่สุดในการจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ค่าการตลาดของคุณ แล้วเรามาเจอกันในรอบสดนี้นะคะ ทุกรอบของนิดหน่อยผ่อน 0%สูงสุด 36 เดือน จ่ายบัตรเครดิตได้ออกใบกำกับภาษีได้นิดหน่อยจ่ายทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นคุณออกได้เต็มรูปแบบเช่นกัน แล้วเรามาเจอกันในคอร์สให้ปีนี้มันเป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ